อ้าวสวัสดีครับ ผมยีกิมมอก็ตอนนี้อยู่ กับโรงเรียนผมนะครับ ก็ผมก็มานั่งแต่งเพลงครับนี่ ก็ไม่รู้จะพูดไงดี ก็มานั่งแต่งเพลงชิวๆริมสระเฮ้ย ริมอะไรวะอย่าริมจักราดริมจักราด <laughs> ริมจักราดครับ ก็ ผมก็อยากจะบอกเนื้อเพลงผมครับแต่เดี๋ยวก็โดนจะโดนก๊อปหนาไม่อยากบอกนะเนาะ เนาะยาเนาะ <laughs> ไม่อยากบอกเนื้อเพลงเท่าไหร่วะแต่บอกก็ได้
เออ ใช่เพื่อนใช่ใช่ใช่
มันบอกว่า
ไม่อยากบอกแต่บอกคือเหี้ยอะไรวะ เอ้ยบอกอะไรครับ
นั่นเดี๋ยว กงไอสัตว์ตะกง เอาเดี๋ยวจะบอกเนื้อเพลงนะ ถ้าบังเอิญ
ครับผม
แบบฉันคนเดิมที่ไปปิ๊งเธอขึ้นมา จะแปลกไหมเธอ และเธอว่าฉันควรทำยังไง
บอกหรือบ่นวะเนี่ย
<laughs> ถ้าบังเอิญแบบเธอคนเดิม แอบไปชอบใครขึ้นมาเฮ้ยแอบไปชอบใครขึ้นมา จะแปลกไหมเธอ ฉันขอหวงเธอได้ไหม แล้วก็ท่อนแรปนะ อันนี้คือเพลงที่ผมแต่งเองครับมีท่อนแรปด้วยแต่ผมไม่แรปนะครับ ความจริงฉันกับเธอก็ควรเป็นแค่เพื่อนกัน พูดเร็วไปไหมความจริงฉันกับเธอเป็นแค่เพื่อนกันความจริงฉันกับเธอก็เป็นแค่เพื่อนกันแต่จะทำไงได้ถ้าใจฉันชอบก็เลยจะบอกเธอว่า คุย <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยว
อ้าว
<coughs> อันนี้คือเป็นท่อนฮุก ความรักของเรายังคงอยู่ ความฝันของเรายังคงอยู่ถึงอาจจะพูดไม่ได้ว่ารักกันหนึ่งคำเล็กๆที่อยู่ในใจความรักของเรา <laughs> ความรักของเรายังคงอยู่ความฝันของเรายังคงอยู่ถึงแม้สุดท้ายจะลงเอยเช่นไรเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป นี่แหละ ครับ <laughs> ใส่แมสก่อนพอตัดเท่านี้